โอ้ อยู่ทางหลายท้ายลี่นี่
โอเค ค่อยยกขึ้นด้วยค่ะ
เดี๋ยว
เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ
รัดก่อน รัดก่อน รัดไว้ก่อน
รัดไว้ก่อน นั่นแหละ นะ จนดำ
พี่น้อง
แหม พี่น้อง อันนี้ อันนี้ โอ้โห โอ้ย หมาน
สวัสดีครับ ผมบ่าวเคน สติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามเช้า เช้านี้พากันมาเบิ่งลี่ แต่เมื่อคืนเราได้ปลาค่อหรือปลาช่อนไปสองตัว
แกงส้มเรียบร้อย
เช้าแล้วแวะมาเบิ่งอีก เผื่อมีปลาลง ยังแมงมุม
แต่เมื่อคืนฝนบ่ตกจ้ะ โอ้ หน่อไม้ใหญ่ไวขนาด
เดียว
ฮะ
ฝนก็ได้
ตกมื้อเดียว มีแบบ ถ้าบ่มีก็เอาขี้เหงื่อออก ขี้เหงื่อหรือเศษใบมงใบไม้
โอ้ โอ้ย ปลาซิวดำอยู่สติ๊ก
ที่ใด
ดำอยู่ในนี้
ชึบ ค่อยๆ เดี๋ยวล้มทับลี่ ปลา
นั่นดิ เต้นดึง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 นั่นดิ
น้องจ๋าเห็นบ่ ค่อยๆ ตักเอาซะเลย โอ้ พอดีเลย สติ๊กเอากระชอนข้าวปุ้นมา
โอ้ อยู่ข้างหลายท้ายลี่
โอเค ค่อยยกขึ้นด้วยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ
รัดก่อน รัดก่อน รัดไว้ก่อน
รัดไว้ก่อน นั่นแหละ นะ จนดำ
พี่น้อง
แหม พี่น้อง อันนี้ อันนี้ โอ้โห โอ้ย หมานคักห่าน
ปลาลง
ปลาลงอีหลี น้ำที่ใดได้มี อันนี้
ดินก็ลง
ดินก็ลง ดินนี่มื้อน่ะสติ๊กป้านลี่
โอ้ย เต็มเลยท้ายลี่สติ๊ก
ฮะ
นี่เต็มเลย เขาเลือก ต้องเอาคุมาใส่เป็นเลือกเฮือนน่ะพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งมา เดี๋ยวเขาค่อยแยกทีเนี่ย อ่ะ เอาเขตนี้ก่อน เอาเขตนี้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวสติ๊กเอานี่ให้ก่อน สติ๊กเอาแนวกระชอนข้าวปุ้นมานี่แหม
อ๋อ
เขาก็ตักเอาเลย ตักเอาใส่คุน้อยที่บ่าวเคนถือเมื่อกี้เนี่ยนะ เดี๋ยว
น่ะ
เอานี่ เอา
นี่อีกตั้งหลาย
เอา บ่าวเคน นี่นะ เอาตัก เอานี่ใส่ติ๊กเนี่ย เนี่ย มันเป็นแนวตักข้าวปุ้นอยู่ สติ๊กว่าเห็นแต่เมื่อวานแล้วว่าปลาซิวมันหักบ่หลาย เผื่อมันลง
เอาคุมาใกล้บ่าวเคน
จ้ะ ตักใส่คุน้อย อึ๊บ แยกขี้เหงื่อได้
ครับ แล้วก็มันที่ไหล นั่น น้ำหน่อยมันไหลเลย
อันแรก แยกเหยื่อ
เนาะ เต็มเลย
ซิวหลายแสดงว่านาเฮา
ดูหลาย คือก็พอดี
แป๊บนึงตากล้องไปหาก็พี่น้อง ยืนท่านี่เมื่อยได้นี่ เดี๋ยวจะอ้อมมาข้างหลังบ่าวเคนจะไปถ่ายใกล้ๆ มา เบิ่งกันใกล้ๆแบบนี้
นี่เนาะ เลือกก่อน ค่อยๆเลือกเอาก่อน เต็มเลยโอ้
<laughs>
โอ้ย
เอาไว้นี่เลยเด้อไอ้ตะกร้าน้อยนี่
<laughs>
สาวติ๊ก เบิ่งหน้าเจ้าของแล้วส่วนมากมันจะเป็นซิวรุ่นนี้
คิว
ถ้าแดดแห้งลงนี่
เราต้อง
มันมายาม
เคลีย ร์ลี่นะดินมันไหล มันไหลลง
ตัวเขาเมื่อวานตายแล้วเนาะ พี่มันอยู่พี่ใต้นี่ นี่ดิ ตำปิ๊กอยู่นี่
รัดตรงนี้ไว้ก่อน
ยกนี้ขึ้นนี่
ไม่ใช่ลูกเตอร์ มันชอบประหลาดบอก โอ้ยผมเข้าไปอยู่ข้างในเลย
ซิวทำแบบ โอ้โห มันก็ฉลาดเลยเนาะ
ไหลลงมาแล้ว
เต็มเลยอยู่พี่
สั่นสั่นลงเลย
โอ้ยบอกเพียงพี่มาอยู่พี่ เต็มเลย
นี่ก็มาละ
ได้มุกแล้วมือ สั่น
ขึ้นลงมา
มีตักขี้เหงื่ออะไรด้วย งอเลือก ใจเย็นๆค่อยๆตักเอามันลอยอยู่ค่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้อย่าพิงพักหลาย ปลาซิวนี่มกแซ่บนะ
ไทลี่ไปเลยอีกตั้งแต่เอา
ปล่อยมันมาข้างหน้าแบบนี้เลย
มีอีกบอกข้างบน
มีแหละมันบ่ได้ยอมลงนี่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 
โอเคเดี๋ยวจะตักให้
นี่ดิ
นี่
จ้ะ พี่ มันอยู่พี้ ดิ เป็นดำ บ่ได้ลงให้เจ้าเด้อ มันฉลาดคือหยัง โอ้ย บ่าวเคนมันอยู่ข้างหน้าพุ้นเต็มเลยพุ้น พุ้น เห็นเนาะ เห็นบ่ ปลาซิวกำลังลงบ่นี่
กำลังลง
นี่ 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 อ๋อ ปลาซิวเต็มอยู่หน้าลี่พุ้นกำลังลง เด็กโดดแดงๆ ดงแดงลงอยู่นี่
นี่นะ
ใช่ มันก็หลาย เด็ก โอ้ย พี่น้องเห็นไหม อยู่ใกล้ ผู้ มันเทิงผู้ ที่มันอยู่ข้างหน้าผู้
เดี๋ยวขึ้นไปกวนมันครับ
จ้า
เจดี้ข้างหลังกันเนาะ
นั่นแหละ ตักเอาลูก มันระบาด ดูก่อน เขาแยกขี้ดิน เขาก็แยกในน้ำเลยแหละ ขี้ดินจ้ะ ข้างหลัง ไล่ปลาให้มันมาข้างหน้า
จุด
อันนี้ค่อย เดี๋ยวก็หามาปล่อยไว้ ให้มันเข้าง่ายอยู่หน้าลี่ค่ะ โอ้ย ขี้ดิน
นี่ก็หลาย แล้วก็เป็นอย่างนี้ เป็นขี้หิน มีนอนก้น
นี่ นี่ อยู่ข้างหน้า ก็อย่าเอาไว้มาก่อน
ไว้ก่อนเนาะ
แต่ว่าสาวติ๊กนี่ ยกม้วนมันขึ้นได้บ่ ไม่งั้นสาวติ๊กต้องจับแบบนี้อีกนานเลยเด้ หาอะไรเกาะไว้ก่อน นั่นแหละ แยกโซน
ไปตักทางพุ้น
โอ้ คืนถังบ่ได้เด้อ มันสิคว่ำ
<laughs> เฮ้ย น้ำขุ่น น้ำขุ่น น้ำขุ่น
ปึ๊บ คับแคบแท้เนาะ
ที่ใดเบิด
นั่นเด้ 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 เอาให้มันลอยก่อน บ่าวเคน ลอยมาข้างหน้าแบบนี้ มา เอามันราบๆ กับพื้นก่อน แล้วปล่อยมันให้ดิ ขึ้นมาก็มาเลยให้ดิ นั่นแหละ มันจะมาลอยอยู่แบบนั้นแหละ ดิ มันมา เอาเคลียร์ดูบัดนี้อุ้ยนั่นนั่นน่ะมันอยู่กองกันเป็นอัน มันสิลอยเหนือน้ำเดี๋ยวโอเคค่อยตักเลยนั่นแหละ นี่ดินี่ดิโอเคมันมานี่ช่องนี่เต็มเลย นั่นแหละเด หอยจับใส่กระเป้เขาเลย หอยเชอรี่หลายคัก พี่น้องคุณนะ บ่โดดออกบ่นี้
มาต้องพุ่มเลย
อายุบ่มีงอ
เอ้ยแต่ว่าถึงมันจะมันอยู่ในดิน
<laughs>
มันมีเนาะมีต้องเห็น
แค่อักษรย่อมีต้องเห็นคุณมีแต่ซิลคุณ แต่ว่าขี้เหนียวแบบนี้บ่ไหวเด้อ เดี๋ยวไล่เดี๋ยวมันค่อยๆเล่นมาข้างหน้าเลย
เดี๋ยวชวนกัน
อยากได้พดไม้มาปิดนี่เด้พี่น้องแป๊บนึงเด้อสาวติ๊กซอยบอกเคนก่อนสาวติ๊กยังหากิ่งไม้มาปิดปลาซิวในถังนี่จ้ะมันกระโดดออกนี่ดิ ระหว่างบอกเคนเคลียร์ขี้เหงื่ออยู่ พากันเคลียร์ ไอ้เศษใบไม้อยู่ท้ายแล้วจ้ะ เอาปลาแล้วบัดนี้
เอาเงินไปแล้วแบบนี้
ไล่ปลาให้มาอยู่ข้างบน แล้วเอาเศษใบไม้ออก นะไล่ขึ้นมา ยกขึ้นมา บ่มีปลาช่อนหรือปลาข้ออีกเมื่อวานนี้เนาะคือเมื่อวานนี้
ลงตอนฝนเพิ่นฮะปลาช่อนปลาใหญ่ฮะนะ
นะ
ฝนบ่มีก็น้ำน้อยกับปลาน้อยนะ
แสดงว่านาเฮานี่น้ำหน่อยก็มีได้นี่เพราะว่าอากาศมันได้
แม่น
ปลาลงคือเก่า
ลงคือเก่าเป็นนาสุดท้ายเนาะ มันได้ยินเสียงบ่
นาท้ายหมู่
ในนาเฮามันมีเอาง่ายๆหั่นแหละนะ
นาเฮามีปลา
มีปลา
นาเฮาอยู่ติดห้วยใหญ่เนาะ ปลาใหญ่มีได้นี่มันยังบ่ลงมันอยู่ตามทุ่งนานี่แหละ ยับมาอีก หลายเลยปุ๊
หลายดีแหละอยู่ในถังคือได้ฮะ
นี่ นี่
โอ้ยปลาอีด
ปลาอีดหลาย บ่ได้มีแต่ปลาซิว ปลาอีดแห้งแซ่บนี่พี่น้องปลาอีด
น่ะ
เขย่า กวาดมันเลย ได้บ่วางได้บ่ ทำบ่
ลอยสู้น้ำบ่ไหวด้วยนะ ทันไหมป่ะ
ทำไงปะ
ชุบ น่ะ
ให้มันอยู่นี่ข้างบนเขาก็ยังบ่ปล่อยมาพู ยกอันนั้นไว้ก่อน มันเป็นสองชั้นเนาะ
นู่นจ้ะ
ยกอีกชั้นหนึ่งไว้ก่อน
เลื่อนมา มีไหมมุมนี้
มีแหละ
วายเต็มเลย
สดๆพี่น้องเอ้ย นี่แหละ แนวอยู่แนวกินตามฤดูกาลบ้านเฮา หาให้นานากัน ยามนี่ยามตุ่งไปแบบนี้เลย
มาแต่เช้าก็ได้ของกิน
ของกินพอของกินแซ่บพร้อมนะ มันได้หลายขายก็ได้นะคะเฮ็ดถุงละ20 20จะเอาไปมุก ไม่ได้พอกันเด้อ ซิวแซ่บเนาะ นี่ก็มีคนสั่งไว้อยู่นี่ แต่ว่าเบิ่งก่อนว่ามันสิหลายหรือน้อย ถ้ามันน้อยก็เราก็เอาไว้กินเอง
เมิดมุมนี้สติ๊กไปละ
โอเค เอาปล่อยตัวเทิงมาบัดนี้ให้มันมาให้มันอยู่ช่วงนี้เนาะบ่ต้องให้มันไปท้ายเนาะ ว่าแนวใด โอเคคิดว่าแนวใด
ถ้าตักเอาอยู่พุ่นเลยไปได้แบบมาได้นะลึกนะ
บ่ได้ บ่ได้น้ำมันแห้งพร้อม ต้องปล่อยมา มันมีขี้เหงื่ออยู่ช่วงนี้โอเค
นั่นแหละ
จกเลยบ่
มีที่อยู่นั่นนั่น
โอเคจกออกก่อน โอเค
นี่ทั้งปลาน้อยแหละอันนี้ก็ลด
เอามันไปแล้ว ตัวใดนั่นก็ให้มันไปเนี่ย พอละ ปล่อยมาแบบนี้ ยกไว้
แล้วไปก่อนสติ๊กช่วงพี่
รับทุเลเนี่ย
ไปลงไปอีก
อันนี้เนาะได้แบบนี้เนาะ
จ้า
ได้มันมาแบบนี้
มาเนี่ย
มา
<laughs> โอ้
ตักเอา มันมีดินมานำ
สติ๊กปล่อยลงเนี่ย นั่นแหละ
ปล่อยละ
มันลอยขึ้น
มันถึงน้ำกระแทกตายก็มีเพิ่งตายใหม่ๆนะ
น้ำแห้งเนี่ยครับผม
น้ำแห้งเขายกไว้ มันเข้าไปอยู่ข้างล่างคนละบัดนี้ มันเล่นเข้าไปอยู่คน ใต้ๆคน คือละนั่นดิ นั่นดินั่นดิเต็มเลย ลงไปน้ำ
เป็นน้ำได้ตักไว้
อ่ะเดี๋ยว ตักปลาแล้วมาเบิ่งกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะย่านสติยันเวลามันนานโพดจ้ะปลายังลงมาเรื่อยๆอยู่นี่ บอกเคนเคลียร์ละ ตักปลาเบิดแล้วก็เอาเศษใบไม้ออก
แล้วก็ เอาฟุตไม้ไปตักไว้พุ่น
เอากิ่งไม้จ้ะเอาใบไม้มาวางไว้ข้างหน้านี่ เหมือนเขาหลอกปลาจ้ะปลามันจะชอบมาเล่นแล้วมันก็สิลง นี่อากาศแดดๆแบบนี้พี่น้องซิวนี่มักลงขนาดเลยนี่ ลงลี่ลงตรงเขานี่ ไปเบิ่งผลงานกันจ้ะบัดนี้ มาแต่เศร้าขนาดเลย น้ำบ่มีแต่เราได้กินปลาลี่เด้อ
คนหมานนะ
บ่ต้องรอให้น้ำไหลเด้อ โอ้บ่เคนกุ้งเต็มเลยติดไปนี่ กุ้ง ตัวน้อยๆค่ะ
บอออกไป
กุ้ง
แค่นี้พอ
กระโดด
แค่นี้พอนี่ดิ
นี่จ้ะ เอาให้พี่น้องเบิ่งดูนี่ ใส่มือขึ้นมา ซิวเฮาสิอยู่ประมาณไส้นี้ นี่จ้ะ แม่พี่น้องถ่ายรูปเลย นะ
หลายดินี่
หลายเลย
โอ้
ดูดิ สดๆก้อยเด้เนาะ
<laughs>
แต่ย่านว่าญาติเอาตะกี้เพิ่นก้อยเด้
ก้อยเด้บ้านเรา
ก้อยแต่เอาไปมก คั้นใส่มดแดงเลยนี่
คั้นใส่มดแดงคั้นส้มเลย
ว้ายคั้นเข่าคุยรถแบบนี้
คั้นจนเป็นคามือเลย
เพิ่นว่า ปลาซิวแบบนี้อีกอย่างหนึงค่ะมันบ่มีขี้นะบ่เคนเนาะ
แม่น
มันบ่ขมจ้ะมัน
มันเริ่มตายเลยไปมือบ้านกัน
เดี๋ยวมันสิบ่สด
ในของอยากของกินแล้วจ้าเช้านี้บ่ผิดหวังเนาะพากันมาเบิ่ง
จ้า เมนูก็น่าจะเป็นมกจ้ะพี่น้องจ้าสติ๊กมักกินเนาะ
เพิ่นมันนี่หลีครับเวลาหาไปมกนี่
มกใบตองพร้อม
ใบตองมันแล้วก็หอมมากครับแซ่บนี่ดีนะเมื่อวานทำมาเบิ่งเห็นปลาช่อนลงช้าเรามาเบิ่งอีกรอบนึง
แม่นจ้ะ แม่น
บ่ผิดหวังครับ บัดนี้คือฝากกันเนาะสาวติ๊กเนาะ
จ้า
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เดี๋ยวตอนเย็นๆ สายๆ บ่ายๆ มาเบิ่ง
เฮามาเฮ็ดนี่แล้วเฮามาเบิ่งอีกเนาะ
ปลูกมันเนาะ
ปลูกมันจ้า